สเกิร์ตนะคะ รอบคันเท่ๆ จอ touch screen เป็นจอเดิมศูนย์เลยทุกคนนะคะ จอใหญ่กำลังดีนะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 60,000 โลเท่านั้นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มซอสนะคะ ปรับ ทุกอย่างได้ที่หน้าจอเลยเห็นไหมคันนี้มีปุ่ม Push Start พร้อมแอร์ดิจิตอลนะคะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ลานปล่อยรถ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ใครสะดวกก็แวะมาหาเราได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะพลอยก็ขออนุญาตนะคะ พารีวิวนะคะ ดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่นี่เลยเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้า Honda City V Plus นะคะ เครื่อง 1,500 cc เกียร์ออโต้นะคะ รถปี 2019 นะจ๊ะ เป็นรถวิ่งน้อยมากนะคะ วิ่งไปแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถสีแบบสวยมากนะ เป็นรถสีเทานะคะ กระจังหน้าโฉมใหม่ไม่ได้ change นะคะ พร้อมลายเส้นโครเมียมแบบนี้ H ตรงกลางนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มีไฟ daytime running light ให้ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอก นะคะ ล้อมกรอบลายเส้นสีดำ สเกิร์ตนะคะ รอบคันเท่ๆนะคะ คันนี้นี่นะคะ ยางใหม่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ยางโยโกฮาม่าล้อเดิมศูนย์นะคะ ใส่ไว้ให้เป็นยาง R16 นะคะทุกคน โอเคนะคะ ด้านข้างเป็นกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ City ตรงรุ่นเลยนะคะกันลงกันรอยถลอกได้นะคะ ยังช่วยให้รถมีมิติในความหรูขึ้นไปอีกนะคะ กันสาดค่ะก็มานะคะ ใส่ไว้ให้แล้ว ด้านบนมีครีบฉลามด้วยนะคะ ด้านหลังมีสปอยเลอร์ให้นะคะ คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะคะ พร้อมสเกิร์ตเท่ๆ มาให้ด้วยนะทุกคน นี่นะคะ ไปดูกันที่เบาะที่นั่งด้านหลังกันดีกว่านะคะโอ้คันนี้นะคะมีปูพรมนะคะ พรมเข้ารูปให้นะคะ ลายสวยมากๆนะคะ เป็นสีเดียวชุดเดียวกันนะคะกับเบาะเลยนะ นี่นะคะ ดูเข้ากันได้ดีเลยทุกคน หลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ พร้อมไฟกลางเก๋งแบบนี้นะคะ นี่ มีช่องใส่ของด้านหลังนะคะ ที่ด้านหลังของที่นั่งเนาะที่นั่งคนหน้านะคะ โอเคนะคะ ไปดูกันว่าภายในของคันนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะพลอยเปิดแอร์แล้วก็เพลงไว้เย็นๆ รอไว้แล้วค่ะ โอเคนะคะ เข้ามาได้เลย นี่นะ คันนี้นะคะ นี่ อย่างที่บอกว่าเป็น City นะคะ V+ นะ คันนี้นะวิ่งไปนะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 60,000 โลเท่านั้น นะคะ นี่นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มซอสนะคะ ปรับ ทุกอย่างได้ที่หน้าจอเลยเห็นไหม นะคะ ขณะขับรถก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ อยากจะไปโหมดไหน FM AM AUX นะคะ ปรับเสียงขึ้นลงได้ขณะขับรถนะคะ จอ touch screen เป็นจอเดิมศูนย์เลยทุกคนนะคะ จอใหญ่กำลังดีนะคะ ช่องแอร์ดีไซน์สวยๆเลยนะคะ มีตรงกลางซ้ายและขวาแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ ตรงนี้มีแอร์2ชั้นไว้ให้เลย มี Econ Mode นะคะ นี่ปรับเลนกระจกได้นะคะ ปรับกระจกซ้ายขวาไฟฟ้านะคะ คันนี้มีปุ่ม Push Start ปุ่ม Push Start นะคะ พร้อมแอร์ ดิจิตอลนะคะ ปรับความเย็นอุณหภูมิแรงลมได้หมดเลยนะคะ ที่ตรงนี้เลยนะ นี่นะคะ จอเขาก็รองรับทุกอย่างให้เลยนะคะ FM AM AUX นะคะ Bluetooth HDMI ได้หมดนะคะ มีที่วางแก้วให้ 2 ตำแหน่ง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่ เรามีกุญแจให้ถึง 2 ดอกเลยทีเดียวนะ คันนี้นะคะ นี่นะ เบาะสวยๆนะคะ อยู่ในสภาพแบบการใช้งานที่แบบสภาพป้ายแดงทุกคนนะคะ นี่ Book Service ภาษีพรบติดรถไว้ให้แล้วนะคะ นี่ทุกอย่างนะคะ ติดรถไว้ให้ มีคู่มือรถนะคะ ใส่ไว้ให้หมดเลยทั้งเล่มเลยนะคะ ออกรถก็ง่ายๆทุกคนเพียงแค่เตรียมเอกสาร นะคะ นี่ค่ะ ม่านบังแดดยังมีพลาสติก ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ทั้งสองที่นั่งนะ ตรงนี้นะคะ มีกระจกนะคะ ให้ด้วยนะ ไฟนะคะ เปิดได้เลยทั้งซ้ายและขวาตรงนี้นะคะ คันนี้จะบอกว่า รถน่ารักมากทุกคนนะคะ เดี๋ยวดูกล้องหลังกัน นี่ค่ะ กล้องหลังของเขาก็จะมีเลนส์นำสายตานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สามารถมองแล้วก็ถอยรถได้นะคะ ปรับได้เลยนะคะ ว่าจะไปโหมดไหนแบบไหนได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ออปชันแน่นๆ แน่นๆ จะพูดว่าแน่นๆนะคะ CITY V+ ปี 2019 นะคะ ราคาจบสดที่ 529,000 บาทนะคะผ่อนสบายๆที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครอยากได้รถดีๆ คุณภาพดีๆ สักคันนะคะ ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ออกรถเพียง 999 บาท วันนี้ค่ะ ออกรถกับพลอยกันดีกว่าเนาะ ยังไงก็ช่วงนี้นะคะ ท้องฟ้านะคะ ครึ้มๆบ่อยนะคะ ฝนตกนะจำเป็นต้องมีรถแล้วนะคะ ทุกคนเตรียมเอกสารง่ายๆ แล้วมาออกรถกันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั่วไทยเราไปส่งนะคะ เหนือใต้ออกตกส่งฟรีให้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะขอบคุณ